ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ people ประชาชนชาวเน็ตขอต้อนรับสู่ภูไทนิวส์ในท่ามกลางสถานการณ์โควิดระบาดหนักเศรษฐกิจตกต่ำและเงินเฟ้อคือแนวนี้แน่นอนว่าเฮ็ดให้หลายคนนั้นหันหน้าไปสู่การเฮ็ดธุรกิจความเสี่ยงสูงถ้าสิเว้าตรงๆก็คือซื้อเลขนั่นแหละก็เลยจะมาถามข่าวพี่น้องว่าเป็นแนวเลยแน่กับ2งวดล่าสุดที่ผ่านมาแจบคักบ่ซึ่งหลายคนก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าแจบและถามต่อว่าลาบบ่ทุกคนก็ยังตอบเป็นเสียงเดียวกันอย่างหนักแน่นว่าบ่เพราะชีวิตมีงวดหน้าเสมอพร้อมกับความหวังอันแห่งกล้าว่ามื้อหนึ่ง400 ล้านอาจจะเป็นของเฮาถึงแม้ว่ามื้อนั้นสิอยู่ห่างไกลนับพันปีแสงก็ตามยังคงรอคอยด้วยความหวังอันเต็มเปี่ยมแห้งมาเจอ2งวดล่าสุดนี่พึ่งวึ่งแห้งขนาดเลขท้าย3ตัวออกมาหูเก้ามาปะตึ๊กง่ายมากันไปแถวแล้วเนี่ยนี่เจอจับทางยากกว่าราคาของบิตคอยกับการซื้อเลขนี่แหละพี่น้องเอ้ยถึงแม้ว่าการถือหวยแดกนั้นเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแต่ว่าการซื้อเลขซื้อหวยก็ยังคงเติบใหญ่ขึ้นเลยๆในสังคมปัจจุบันก็โดยเงื่อนไขต่างๆที่ให้คนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงการซื้อหวยได้อย่างง่ายดายและว่องไวผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าสิเป็นสาวน้อยที่นั่งขายอยู่แคมทางจนไปถึงซื้อผ่านแอป mobile banking ของธนาคารการเสี่ยงโชคเสี่ยงได้เสี่ยงเสียจึงเป็นเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้วถึงแม้ว่ากระแสเปิดตัวการซื้อหวยผ่านแอปจะถือสังคมส่วนหนึ่งออเสียงต่อต้านแต่ถ้าเบิ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นเพียงการสนองความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้บริการของธนาคารเขาต่อเฮามีแอปหรือมีแอปคนลาวเฮาก็ซื้อเลขลายคือเก้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคนที่มีมักแล้วต่อเฮาเจ้หวยห้อยมายุมาย่าถ้าเขามีมักเขาก็มีซื้อคือเก้าแต่สำหรับคนที่มักแล้วต่อเฮาใบหวยนั้นห้อยอยู่ปลายต้นงิ้วน้ำที่มีกาบินอ้อมเขาก็ปีนขึ้นไปซื้อคือเก้ากันแน่ว่ามักเพิ่มมักมั่นมีว้ากันอันนี้กับพี่น้องเอ้ยว่าไปแล้วกับมนุษย์เฮานี่โคตรเก่งเรื่องการพัฒนาแต่เขาคือมีพัฒนาแนวหาเงินง่ายๆผ่านแอปแบบนอนอยู่เฮิรนก็สามารถหาเงินได้โดยไม่ต้องรอโชควาสนาเนี่ยวะอันนี้ละพากันพัฒนาตั้งแต่แนวจ่ายเงินง่ายๆเฮาเพลิดเพลินง่ายอยู่เนาะต่อจ่ายนี่บาดหาเด้อ เฮ้อหำย้อยเป็นคู่คือกับผู้เฒ่าเพิ่นได้กล่าวไว้ว่าเวลามีเงินนะมันอยู่ยะพอปานขี้ติดมือฟ้าวล้างเอาอยู่ไวๆเว้าเรื่องเงินมาแล้วเจ็บตับนี่เว้าเรื่องหวยต่อดีกว่าเพื่อก็ย้อนความทุกข์ความยากย้อนความจะได้เยอะมีนี่แหละจังได้หันหน้าไปเพิ่งโชคชะตาวาสนาบารมีฝากความหวังไว้กับวงสวิงของสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปแห่งวงลอตเตอรี่แบนทุกๆวันจันทร์กับวันพฤหัสซึ่งแน่นอนว่าท่วงท่าการแกว่งแฮนของสาวๆทั้ง6นั้นได้มีอิทธิพลต่อชีวิตของ people ชาวลาวหลายกว่าท่าเต้นของสาวๆจากวงแบล็คพิงค์ซะอีกถ้าสิว้าไปแล้วพวกเขาคือความหวังของหมู่บ้านนั่นแหละงวดนี้เลขสิออกมาเนเลอนั้นสาวๆทั้ง6ก็เป็นกลไกที่สำคัญต่อผลหวยในแต่ละงวดนะเลอก็ขอฝากความถึงสาวๆเกิร์ลกรุ๊ปทั้ง6คนแน่ขอเฮอเจ้ากินแซบนอนหลับออกกำลังกายเฮอหางกายแข็งแห้งแล้วพากันปิ้นน้ำมันแห้งๆแน่เฮ้ยสามสาวทั้งขวามือล่าสุดนี่รู้สึกว่าวงสวิงสิเป๊ะแห้งปิ้นด้วยความแห้งที่มีความเสถียรและมั่นคงซะเหลือเกินไอแซคนิวตันคือสิถือเจอสิ่งนี้ปิ้นออกมาได้ขานิวตันที่เท่ากับงวดก่อนเป๊ะๆเลขท้าย3ตัวนี่ออกมาเลข9ปั๊บปะเต้าจึงแม้ว่าเจ้าเก่งขนาดเลยอันนี้ขอยกโปเฮอคนธรรมดาเฮ็ดไม่ได้ได้ใดช่วยชูขึ้นมาคักๆแน่แต่ว่าถ้าเฮาคิดถึงหัวอกคนซื้อเลขแล้วนี่เป้ยเขาก็พ่ออย่าขึ้นไปปิ้นเองจนบีมาล้อมาแตะพู้นแล้วแต่ถึงนั้นเลิกก็ตามสาวๆทั้ง6ก็ยังคงเป็นความหวังของหมู่บ้านคือเก่าพี่น้องเอ๋ยสู้ส้นกันต่อไป ກະລຸນາຢ່າເອີ້ນວ່າຄົນຕິດເລກ ເພາະຄວາມຈິງແລ້ວເປັນພຽງຄົນທີ່ມີຄວາມເຊື່ອໝັ້ນໃນໂຊກຊະຕາ ວ່າແນວນັ້ນສິ. ຄັນຊິເວົ້າເຖິງການຊື້ຫຸ້ນໃນ NASDAQ ການຊື້ Bitcoin ການລົງທຶນຕ່າງໆໃນຕະຫຼາດຫຼັກຊັບທີ່ເຮັດໃຫ້ຄົນເປັນມະຫາເສດຖີມາແລ້ວຫຼາຍຄົນນີ້ ຄົນລາວເຮົາສ່ວນໜຶ່ງຍັງເບິ່ງວ່າສິ່ງເຫຼົ່ານີ້ເປັນເລື່ອງທີ່ຍາກເກີນຄວາມເຮົາເຈີ ແຕ່ວ່າການຊື້ເລກ 6 ໂຕທີ່ມີໂອກາດເປັນ 0.0001% ນີ້ ກັບກາຍເປັນເລື່ອງຕື່ນເຕັ້ນ ແລະ ເຊື່ອຢູ່ຕະຫຼອດວ່າມື້ໜຶ່ງຕົວເອງອາດຈະເປັນຄົນງາມທີ່ຖືກເລກ. ອັນນີ້ເປັນສິ່ງທີ່ສັງຄົມລາວເຮົາຕ້ອງໄດ້ຈູນກັນອີກຕໍ່ໄປ ຄືຊິໃຊ້ເວລາອີກຍາວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈົບຂ່າວ ເບິ່ງຈົບແລ້ວ ຖ້າຖືກມົກຖືກເຈີ ຢ່າລືມໃຊ້ປຸ່ມໄລປຸ່ມແຊໃຫ້ເປັນປະໂຫຍດ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ກັບຜູ້ໄທນິວສ໌ຕອນຕໍ່ໄປ.